โรงเรียนเบญจมาศเทพอุทิศ ผมเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกา แม่ผมสอนเสมอว่าเกิดเป็นคนไทยต้องรักและเคารพสามสถาบันหลักคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
คุณสองคุณสองมาช่วยน้อง น้องก็ไม่ได้ตื่นเต้นเลย
และเราต้องปกป้องสามสถาบันนี้ เพราะว่าบรรพบุรุษของเรา เสียเลือดเนื้อแทนพวกเราเพื่อให้พวกเราได้มีแผ่นดินอยู่อาศัย ซึ่งเราเรียกว่าประเทศไทย ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่รักและภูมิใจในความเป็นไทย และผมอยากเห็นทุกคนรักและเคารพความเป็นไทยเหมือนผม เพราะฉะนั้นเราต้องเชิดชูความเป็นไทยให้ทุกคนในโลกนี้ได้รู้ว่าประเทศไทยมีสามสถาบันหลักคือชาติศาสน์กษัตริย์สืบไป